สวัสดีค่ะ หมูหวาน The Friend ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเด็กนักเรียนที่เราได้ทำการสอนแล้วก็ความพัฒนาของเด็กๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้ลูกศิษย์ของเรานะคะ ก็คือน้องใจดีค่ะ ซึ่งน้องคนนี้นะคะก็เป็นเด็กหกขวบค่ะ ก็คือตัวเล็กน่ารักมาก แล้วก็น้องดูมีสปิริตในการเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ตอนแรกคิดว่าน้องอะค่ะอาจจะยังเด็กใช่ไหมคะ แล้วพอแบบว่าทักษะการเต้นอาจจะยังแบบไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ แบบว่ากลัวว่ามันจะแบบเออสอนยากไหมแต่พอน้องได้มาจริงๆ น้องก็ได้มีทักษะการเต้นมาก่อนแล้ว ซึ่งน้องก็ผ่านการเรียนยิมนาสติก เรียนแบบว่าอะไรอย่างนี้มาก่อน น้องก็เลยแบบมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นค่ะ ก็ใจดีนะคะ เป็นเด็กน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็พัฒนาเร็วก็เชื่อฟังค่ะ แบบว่าทุกวันนี้ใจดีก็ทุกวันเลยนะคะ แบบโทรมาหาหนูทักมาหาหนูในไลน์ก็แบบโทรมาหาตลอดแบบพี่หมูหวานจะเจอใจดีวันไหน วันนี้พี่หมูหวานสอนเพลงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องจะถามตลอดเลยใช่ ก็ภารกิจของหนูนะคะก็คือทำโชว์ให้น้องค่ะ ก็คือโชว์นี้นะคะจะเป็นโชว์ที่หนูทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องใจดีเต้น แล้วก็ให้ใจดีนะคะ ได้เอาโชว์นี้ไปโชว์ให้คนอื่นดูค่ะ ทำได้แน่นอนค่ะ หนูเชื่อว่าเด็กคนนี้นะคะ เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ ก็ใจดีทำได้แน่นอนค่ะ ก็ใจดี พี่รู้ว่าใจดีเป็นคนเก่งนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไป อย่าไปบอกว่าตัวเองยังเต้นไม่ได้ แล้วก็มั่นใจในตัวเอง แล้วก็หยุดกินนะคะ ใจดีกินเก่งมากทุกคน แบบว่าเอาขนมมาให้พี่กินตลอดเลย แบบว่าถ้าไม่มาก็คือไม่มีขนมกิน แต่ถ้ามาก็คือมีติดไม้ติดมือมาตลอดเลย ก็ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.